สงสัยจังว่าอาหารรูปสามเหลี่ยมแบบไหนกำลังรอฉันอยู่นะ อมแครอท ว้าวส่วนฉันได้ลูกกวาดสกิตเทิลเหรอ ส่วนฉันได้หมากฝรั่งสี่เหลี่ยมฮับบ้าบ้าบ้า พวกมันดูน่ารักจังเลย มาลองกันดีกว่า คิดว่าทั้งหมดคงเพียงพอสำหรับฉันแน่นอน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแสดงมายากล เราสามารถเอาสี่เหลี่ยมมาเชื่อมต่อกันได้ ดูสิ มันคือลูกรูบิกที่กินได้นะ ถึงเวลากินแล้ว แบ่งให้เราบ้างสินิดนึง พวกเธออยากลองงั้นเหรอเอาไม่ละ มันเป็นของฉันคนเดียว ที่นี่มีฉันคนเดียวที่สามารถกินอาหารสี่เหลี่ยมได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาลูกโป่งแล้ว ฮะเธอเป่าลูกโป่งไม่ได้นะ นี่อย่าหัวเราะฉันนะ ฉันต้องทำสำเร็จแน่นอน คอยดู นี่มันอะไรกันนะ เคลลี่ฉันคิดว่าเธอทำอะไรหายไปนะ มันคือหมากฝรั่งของเธอยังไงล่ะ จะเป่าลูกโป่งอีกไหม ไม่ ฉันไม่อยากปล่อยต่อไปแล้วล่ะ เอาไหม ไม่เอา ตามใจอเล็กซ์ ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วล่ะ เอาใช่ มาลองกันดีกว่า อืม อร่อยจังเลย โอ้ ไอเดีย ตอนนี้ฉันแสดงให้ดูวิธีที่เจ๋งที่สุดในการกินสกิตเทิลแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าและ หมดแล้วล่ะ โอ้มันจะเคี้ยวยังไงกันเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ดูสิว่าฉันมีอะไร ขนนกไง โอ้ ไม่นะ ไม่ดี โอ้ไม่นะอเล็กซ์ ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยสกิตเทิลของเธอเลย โอ้น่าจะเป็นเรื่องดีต่างหากล่ะ ฉันสามารถกินได้ด้วย ไม่ล่ะ ฉันยังมีเหลือตั้งเยอะเลย นี่มันอร่อยจังเลย บริตนี่หยุดนะ มันเป็นของฉัน อืมแครอทน่าเบื่อ มันแค่แครอทธรรมดาธรรมดา แล้วจะมีอะไรขึ้นกับฉันได้ล่ะ เห็นมะ มันง่ายมากเลย แครอททั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ
Holy moly!
ฉันชอบนะ โอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย บริตนี่ เกิดอะไรขึ้น เธอแกล้งเราเหรอ สวัสดีทุกคน ฉันคือแบรนนี่แรบบิทแครอทอยู่ไหนล่ะ พวกเธอเชื่อจริงๆเหรอ ฉันก็แค่แกล้งเล่น เราเชื่อจริงๆนะ งั้นฉันเป็นคนเริ่มนะ ว้าว เค้กใส่ลุงฉันจะเริ่มกินด้วยการอมยิ้มกันละกัน นี่บริตนี่ทรงกลมทั้งหมดเป็นของฉันนะ ของเธองั้นเหรอ แน่นอนฉันจำได้ ฉันจะให้อมยิ้มทั้งหมดกับเธอเดี๋ยวนี้เลย อมยิ้มอันที่หนึ่ง อมยิ้มอันที่สอง และอันที่สาม เธอพอใจหรือยัง บริตนี่ทำไมเธอทำแบบนี้ ฉันจะไม่กินอมยิ้มหลังจากที่เธอเลียมันแล้วนะ ใช่แล้วก็อย่ากินสิ ส่วนฉันจะกินเค้กของฉันล่ะนะ อืม อร่อยจัง บรีนี่ เธอนี่โลภมากจริงๆเลย
Nice.
เธอก็แค่อิจฉาเค้กแสนอร่อยของฉันน่ะ เธอหัวเราะอะไรล่ะ ใช่แล้วเธอนิดหน่อยเอง อเล็กซ์เปิดฝาสิตาเธอแล้ว โอ้พิซซ่า ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมนี่หอมมากเลย ตอนนี้ฉันหิวมากแล้ว ฉันอยากกินแล้วล่ะเนี่ย ไม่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 อเล็กซ์ อาหารสามเหลี่ยมเป็นของฉันนะ และฉันจะเพลิดเพลินกับพิซซ่าแสนอร่อยด้วยตัวเอง นี่รู้อะไรไหมบริตนี่ ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเอง งั้นเอาพิซซ่าสามเหลี่ยมที่เหลือมาให้ฉันนะ เอามา ไม่ฉันขอค้านมันเป็นวงกลม ไม่ พิซซ่าของเธอทำผมฉันสกปรกหมดแล้วนะ ไม่ นี่คือพิซซ่าของฉัน ฉันไม่แบ่งเด็ดขาด เย้ พิซซ่าสุดที่รักของฉัน เธอทำผมฉันยุ่งหมดเลยอะ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โทษทีนะไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้ก็ไม่รู้ดีกว่าว่าฉันได้อะไร ว้าวบะหมี่เหรอ งั้นฉันจะเอาคืนที่เธอทำลายอาหารของฉัน นี่คือการแก้แค้น เอาไปเลย โอ้ขอบคุณนะอเล็กซ์ โอ้ไม่นะ ฉันไม่มีบะหมี่เหลือแล้วอะอ๋อมันยังเหลืออยู่ติดนึงตรงนี้ อืมอร่อยจังเลย
Hey!
ฉันขอเริ่มได้มะ สุดยอด อะไรรอฉันอยู่นะ ว้าว มันคือช็อกโกแลตกับถั่วเหรอ มันพอดีกับสี่เหลี่ยมของฉันเลย ขอกินก่อนละนะ เจ๋ง งั้นก็กินให้อร่อยนะ ฉันจะกินช็อกโกแลตเหมือนเล็บวูล์ฟเวอรีนเลย เห็นไหมล่ะ อร่อยมากเลย เธอโกงกรงเล็บของฉันใช่ไหมล่ะ
Please!
ไม่ อเล็กซ์ เธอไม่ต้องถามเลย ช็อกโกแลตนี้สำหรับฉันเท่านั้น โทษทีนะ เสียใจด้วย ฉันเป็นคนต่อไป โอ้ พระเจ้า ชีสเหม็นน่าขยะแขยงสุดๆเลย พวกเธออยากช่วยฉันมะ ฉันไม่อยากกินนะบริตนี่ เธอต้องกินนะ นี่คือจานของเธอ แต่มันเหม็นมากเลย จะกินได้ยังไงอะก็ได้จะจะลองดู นี่มันน่าขยะแขยงมากเลย กลืนไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ล่ะบริตนี่ กินให้หมด นี่คือ challenge ของเราวันนี้ มันก็แค่ชีสเองนะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว เธออยากให้ฉันกินชีสเหม็นๆมากใช่ไหมงั้นก็เอานี่ไปเลย โอ้เหม็นสุดๆเลยอะโอ้เธอไม่เป็นอะไรนะ ฉันต้องการไม้หนีบจมูกด่วน เป็นความคิดที่ดีนี่เคลลี่ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย แต่ไม่เป็นไรแล้ว มันไม่เหม็นแล้วล่ะลุยต่อเลย ว้าวฉันได้มันฝรั่งทอดเหรอ อเล็กซ์แบ่งฉันบ้างสิ ฉันก็อยากกิน ไม่เหรอ ไม่งั้นเหรอ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง อเล็กซ์ดูตรงนั้นสิ มีหนอนตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นด้วย ฮะ ติดกับแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ โอ้ เธอเห็นไหมพริงเกิลของเธอเป็นรสพริกนะ โอ้ไม่นะฉันไม่กินนะ งั้นฉันจะกินเอง ฉันชอบกินรสเผ็ดนะ เธอชอบกินเผ็ดงั้นเหรอ เธอหลอกฉันไม่ได้หรอก นี่มันไม่เห็นเผ็ดเลย งั้นก็หมายความว่าฉันจะกินเองล่ะ แต่กินในกระป๋องไม่สะดวกเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ ใช่แล้ว หอคอยอย่างนั้นเหรอ ยังไงมันก็ต้องพังทลายอยู่ดี โอ้ไม่นะเคลลี่เธอทำมันลงไปเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะสร้างสิ่งก่อสร้างที่เคลลี่พังไม่ได้แน่นอน และเธอจะชอบมันไหมล่ะ เป็นไงล่ะ มันฝรั่งทอดวงกลม เจ๋งไปเลยใช่ไหมะ นี่เอามือออกไปนะ มันไม่ใช่แค่ตัวมันฝรั่งที่เป็นวงกลมเท่านั้น แต่ฉันยังสร้างรูปทรงกลมด้วย ดังนั้นทั้งหมดนี้คงเป็นของฉันคนเดียว จากนี้ไปฉันจะกินแต่รูปวงกลมเท่านั้นละ โอ้เอาจริงเหรอ กินเร็วมากเลย โอ้ อีกชิ้นหนึ่งนะฉันจะกินให้หมด แล้วก็หมดแล้ว อร่อยจัง ดูเหมือนมี challenge พวกเราอยู่ แล้วก็เค้กด้วย งั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเริ่ม ฉันตื่นเต้นสุดๆแล้วว่าจะได้รู้ว่าอะไรจะมากินกับเค้กของฉัน ว้าว วงล้อหมุนไม่หยุดเลย แต่ก็ไม่มีใครบอกว่าฉันหยุดมันเองไม่ได้ แต่เพื่อความยุติธรรมฉันจะปิดตาตัวเอง
What's the matter with you?
อะไรกัน วาซาบิเหรอ แต่ฉันนึกว่าฉันจะได้ของอร่อยๆนะ มีอาตาเธอแล้ว ฉันหวังว่าฉันจะโชคดี ว้าว แต่ลูกศรไม่อยู่ตรงกลาง งั้นฉันไม่ได้อะไรเลยเหรอ ฉันคิดผิด ฉันได้ทุกอย่างเลย และส่วนที่ดีที่สุด ฉันก็ได้ตกแต่งมันที่เค้กด้วย และมันยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก อืม ฉันรักนูเทลล่า แต่จะทำมันให้สวยๆบนเค้กได้ยังไงดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว
Hey!
Oh. เธอกำลังทำอะไรนะ
All right, all right, all
ฉันต้องการเครื่องมือเป็นตัวช่วย เกียงฉาบปูนน่าจะช่วยได้ มันดูน่ากินมาก หวังว่าฉันจะได้ลองเค้กก้อนนั้นบ้าง และยังไม่หมดนะ จากนั้นเธอต้องเกลี่ยช็อกโกแลตให้เข้ากันด้วยลูกกลิ้ง ตอนนี้ฉันกำลังจะสร้างสรรค์สิ่งสวยงาม เรียบร้อย แล้วเราจะไปต่อกันที่ช็อกโกแลตแท่ง เราต้องเอาที่ห่อออกก่อน
Bingo!
แล้วก็มาเริ่มงานกันได้ ว้าว และมันก็สำคัญมากที่จะไม่ทำพลาดเรื่องขนาด ดังนั้นก่อนอื่นเรามาวัดขนาดกันก่อน ทุกอย่างพร้อมแล้ว ตอนนี้เธอก็สามารถใส่ช็อกโกแลตแท่งลงไปในเค้กได้แล้ว เคทเธอรออะไรอยู่ล่ะ เธอยังมีวาซาบิเป็นหลอดเลย ใช่ แค่กินก็เผ็ดแล้ว แต่ฉันพิสูจน์ได้ว่าฉันเป็นคนกล้าหาญ แค่วาซาบิฉันไม่กลัวหรอก ที่เหลือก็แค่เกี่ยววาซาบิให้เข้ากันบนเค้ก และฉันต้องใช้เกียงฉาบปูนเป็นตัวช่วย ฉันว่ามีอาคงไม่ว่าหรอก โห มีนูเทลล่าติดด้วย พร้อมแล้ว แน่นอนว่าไม่เห็นต้องล้างเกียงเลย เอากลับไปคืนมีอาเลยดีกว่า เธอจะได้เพิ่มรสชาติใหม่ๆให้กับเค้กแสนอร่อยของเธอด้วย แปลกจัง ทำไมช็อกโกแลตถึงกลายเป็นสีเขียว มันเหมือนวาซาบิมากกว่า เคทเธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ นี่ เธอกล้าดียังไง แล้วถ้ามันเข้าตาฉันจะทำยังไง พอเถอะเลิกคุยได้แล้ว ถึงเวลากิน ดูเหมือนว่าเคทเสียสติไปแล้ว อวยพรให้ฉันด้วย
Ew, gross!
ฮะ เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ถึงเวลาที่ฉันต้องกินเค้กเหมือนกันแล้ว บางอย่างบอกฉันว่ามันต้องอร่อยสุดๆเลย จริงด้วย ฉันไม่เคยกินเค้กที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ช็อกโกแลตเต็มคำ เออ ช็อกโกแลตเต็มคำงั้นเหรอ ส่วนของฉันมันไม่ใช่เค้ก แต่เป็นน้ำพริก อ๋อช่างมันเถอะ เอาไม่นะ ฉันคิดถูก ปากของฉันกำลังไหม้ ช่วยที ฉันต้องการอีก ออกไปนะ สำหรับการเอาของคนอื่นไป วงล้อแห่งการลงทัณฑ์กำลังรอเธออยู่ มันจะมีอะไรแย่กว่านี้ไหม เออ มีสิ ฉันเกลียดไข่ มาเสิร์ฟแล้ว เธอจะได้เรียนรู้ว่าอย่าขโมยอาหารของคนอื่น ฉันว่าเธอไม่ต้องใส่ไข่ลงบนเค้กหรอก ฉันว่าเหมาะกับบนหัวของเธอมากกว่า แย่ที่สุดเลย ฉันเปียกไปหมดเลย หน้าขยะแขยงด้วย มันจะต้องอร่อยแน่ๆไม่อาหลับทำไม หมุนสิ เย้ ฉันได้ลูกอม แล้วฉันจะได้อะไรนะ อาหารหมา แต่ฉันไม่ใช่หมานะ แต่เธอก็ต้องกิน และขนมแสนอร่อยกำลังรอฉันอยู่
Hey! What? Arr! Awesome!
ฉันไม่เคยไม่เคยกินอาหารหมามาก่อนเลย แต่บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้มั้ง แต่ตอนนี้ฉันเปิดมันไม่ได้ อ๋อมันต้องเปิดตรงนี้เอง
Really? Oh no! P
ใช่แค่กลิ่นของมันก็ทำให้ฉันจะอ้วกแล้ว และฉันชอบลูกอมมากเลย มันมีทั้งรสหวานทั้งเปรี้ยว และมันต้องเข้ากับเค้กหวานของฉันแน่ๆยิ่งทำให้เค้กอร่อยขึ้นไปอีก เยี่ยม มันออกมาสวยมาก
Awesome!
งั้นก็มาลองกัน มันดูดีมากเลย ฉันรับได้ถึงรสชาติเปรี้ยว
You
ฉันชอบมันนะ
Hooray!
เคทเลิกจ้องสักที กินอาหารของเธอไปสิ ถ้าฉันเทมันทั้งถุงมันจะเยอะเกินไป ฉันว่าแค่หยิบมือก็พอ
Awesome!
นี่แหละดี ไม่อยากเทให้หมดเลย ทำไมเธอถึงใจร้ายจัง
Oh no!
พอใจหรือยัง ตอนนี้ไม่ใช่เค้กแล้ว แต่เป็นจานข้าวหมา ฉันหวังว่าฉันจะไม่อ้วกใส่มันนะ
Oh.
P U.
เอออีแย่สุดๆ หมากินเข้าไปได้ยังไงกัน เอาไงเจ้าตัวน้อย แกมาทันเวลาพอดี ดูสิว่าฉันมีอาหารให้แกขนาดไหน เกิดอะไรขึ้น หมามาจากไหนนะ ฉันเข้าใกล้มันไม่ได้นะ ฉันเป็นภูมิแพ้ ออกไปจากตรงนี้ เธอนี่มันนางมันลายชัดๆ ถ้าหมากินได้ ฉันก็กินได้ อ้าวไม่ได้ ฉันกินไม่ได้ เธอข้ามควรอะไรนักหนา ขนมของฉันก็เปรี้ยวเหมือนกัน โอ้อาจจะเปรี้ยวเกินไป ฮ่าฮ่าเธอน่าจะได้เห็นหน้าของตัวเอง น่าเสียดายจังที่โทรศัพท์ของฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้ เพราะฉันจะเอามันมาถ่ายรูปของเธอสักหน่อย เยี่ยม ในขณะที่เธอแข็งไปเพราะความเปรี้ยวจะเอาอาหารหมาให้เจ้าตัวน้อยนี่เลยละกัน ตัวน้อยกินให้อร่อยนะ หมามาอีกแล้วใช่ไหม เคทเธอทำผิดกฎอีกแล้วนะ เธอไม่ได้กินอาหารที่เธอได้ งั้นก็ถึงเวลาแห่งวงล้อแห่งการลงทัณฑ์
Oh no!
อ๋อไม่ทำได้ไหม หมุนสิ ก็ได้ หมุนก็ได้ เอาไม่นะ มันจะทำเมคอัพของฉันพัง แต่มันจะสนุก อ้าวไม่นะ ฉันต้องล้างหน้าโดยด่วน ฉันคิดว่ามันเข้ากับเธอดีออก ใจร้าย หืมใครมาเคาะประตูนะ เดี๋ยวฉันไปเปิดเอง สวัสดีไง นี่เงินค่ะ นี่คือออเดอร์ของคุณ โอ้กล่องหนักจัง ฮะเธอสั่งอะไรไปเหรอ อ๋อมาดูกัน ในนี้มีสิ่งที่ฉันสร้างเตียงในฝัน ว้าว เป็นไม้ชิ้นใหญ่มาก วางไว้บนพื้นดีกว่า เธอทำอะไรนะ เอ้าเธอเพิ่งตกลงไปในกอง เยี่ยม ไม้ละแนง โอ้ชิ้นใหญ่มาก อืม เกือบเสร็จแล้ว และแน่นอนเครื่องมือ อ๋อ เจ็บจัง งั้นเอากล่องออกไปดีกว่า มันขวางทาง เธอจะทำอะไรอีก ช่างน้อยแมรี่ เริ่มทำงาน แล้วจะมาต่อมันแบบนี้ และแบบนี้ ออกมาดูดีนี่ มันจะออกมาสวยงามเร็วๆนี้ ใช่ ฉันเกิดมาเพื่อสร้าง เย้ เตียงสองชั้น ฉันฝันแบบนี้มาตลอดเลย
What?
ว้าว เตียงของเธอดีกว่าของฉันอีก
Bingo!
ปิ๊งไอเดีย ตอนนี้ของฉันต้องดีกว่า ซื้อเลย ใช่ ตอนนี้ก็รอเดลิเวอรี่ มันมาแล้ว ไงทุกคน นี่สำหรับเธอ เอาเข้ามาเลย วางให้ดีๆ ว้าว สวยจัง แน่นอน ต่อเตียงเสร็จแล้ว ต่อด้วยตกแต่งนิดหน่อย
Cool.
และเพิ่มไฟ รูปน่ารักน่ารักทำให้มีความสุข และตอนนี้ก็มาเปิดมันกัน ใช่ มันออกมาดูดีมาก
Awesome! Oh my
ว้าว เช็ดน้ำลายหน่อยเพื่อนบ้าน งั้นใครมีเตียงที่สวยที่สุดกันนะ โอ้ มันเจ็บ แต่เพื่อนบ้านทำอะไรอยู่นะ ห้ามแอบดูจ้า อืม แล้วฉันจะทำอะไรดี ปิ๊งไอเดีย ฉันจะไปหาของตกแต่งจากทุกที่ เช่นผ้าม่านพวกนี้เหมาะมากเลย และผ้าคลุมโต๊ะนี้ก็เหมาะ ถึงแม้ฉันจะไม่มีเงินมาก แต่ฉันก็มีจินตนาการ เยี่ยม ออกมาดูดีไม่น้อยไปกว่าของเจนนิเฟอร์เลย
Awesome!
โอ้ย แมรี่ ทำไมเธอถึงโยนอุปกรณ์ไปมาแบบนี้ เธอไปเอาผ้าม่านสวยๆมาจากไหนกัน ตอนนี้ผ้าคลุมโต๊ะจะออกมาเป็นอะไรที่สนุกสนุก ว้าว มันเป็นเปลที่ยอดเยี่ยมเลย แถมยังสบายอีกด้วย ไงเพื่อนบ้าน เป็นไงบ้าง เออเบื่อจัง เป็นไงเดีย ฉันจะออเดอร์อะไรเจ๋งๆ แมรี่ต้องอิจฉาแน่ๆ ย่ากำลังจะไปเปิด สวัสดี ออเดอร์ของคุณมาแล้ว ติดตั้งเลย ตรงนี้และตรงนี้ ได้เลยฮะ ติดลำโพงสองตัว อีกอย่างก็คือไฟ ให้บรรยากาศเหมือนปาร์ตี้ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ไม่ต้องทอนค่ะ ขอบคุณ บ๊ายบาย ฉันกำลังรอพวกเธอที่ปาร์ตี้ของฉัน ไงสาวๆ ดูบ้านฉันสิสวยไหม ว้าว เยี่ยมไปเลยเจนนิเฟอร์ นี่มันสบายสุดๆเลย เรากำลังมีปาร์ตี้ส่วนตัวห้ามคนนอกเข้า งั้นก็ถึงเวลาสนุกแล้ว โอ้ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว มันลงมือกัน งั้นก็ ผ้าคลุมโต๊ะ ตามด้วยจานชาม และเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของฉัน เธอกำลังทำอะไรอยู่ มาเปิดเพลงให้ดังขึ้นดีกว่าอ๋อนี่มันอะไรกัน เป็นยังไงบ้างล่ะแมรี่ พอกันที ถึงเวลามาตรการจริงจังแล้ว ยามคะหนูอยากร้องเรียนเกี่ยวกับเสียงดังในห้อง โอ้นั่นสำหรับฉัน สวัสดี มีปัญหาอะไร มากับหนูสิคะ หนูจะแสดงให้ดู พวกเขาอยู่นี่ เสียงดังมากๆเลย
Okay.
เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหากัน
Hmm.
เกิดอะไรตรงนี้ นี่คุณคือใคร มีคำร้องเรียนเกี่ยวกับพวกเธอ ฉันรู้ว่าต้องแก้ปัญหายังไง รับไว้สิ งั้นก็เยี่ยม ฉันว่าฉันพร้อมปิดหูปิดตา ไปก่อนนะ นี่มันอะไรกัน อ๋อ ฉันมีความคิดอย่างอื่น ฉันมีอะไรนะ ลูกโลกเจ๋งๆนี่ และตอนนี้เรากำลังจะทำบางอย่างที่น่าสนใจ ฉันมั่นใจว่าเจนนิเฟอร์ต้องอิจฉาสุดๆ เยี่ยม และเราก็แปะด้วยกาวบนลูกโลก ว้าว นี่เป็นลูกบอลดิสโก้ที่เจ๋งไปเลย ตอนนี้บรรยากาศแบบปาร์ตี้ก็อยู่กับฉันแล้ว เย้ ส่วนซีดีที่เหลือเราจะตกแต่งไว้ที่ผนัง เยี่ยม ห้องของฉันวิบวับมากๆเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเสียงเพลง อืม ฉันขอสนุกหน่อย มันจะเสียงดังนิดนึงนะ อืม เกิดอะไรขึ้น โอ้ว้าว ไปหาแมรี่กันเถอะ ไง เรามาหามาดูว่าเธอมีอะไรที่นี่ มันเจ๋งมากเลย จะทำอะไรอีกดีนะ อ๋อปิ๊งไอเดีย มีกล่องเจ๋งๆอยู่นี่
Hmm. Uh-huh.
และหลอดไฟพวกนี้มันก็เจ๋งมาก และตอนนี้ฉันก็ต้องการสายไฟ เยี่ยม ไฟสวยๆตอนนี้ก็พร้อมแล้ว แค่ต้องเอามาตกแต่งไว้รอบๆ เธอจะทำอะไรนะ เย้ น่าดูสุดๆ มันเจ๋งมากเลย ฉันรักบ้านของฉัน พอกันที พนักงานเหรอคะ มาเร็วๆค่ะ
Okay.
ฉันต้องการทุกอย่างที่ส่องสว่างได้ ไม่ให้น้อยหน้าไปกว่าเพื่อนบ้านของฉัน ใช่ นี่แหละที่ฉันต้องการ เยี่ยม มันทำงาน
Oh, thank you.
นี่สำหรับคุณ ขอบคุณมาก ว้าว สวยจัง สวยกว่าของเธอใช่ไหม โอ้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะ ไฟไหม้ เราต้องใช้ถังดับเพลิง เราจะต้องดับไฟกัน ไม่ต้องห่วงนะเจนนิเฟอร์ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว ฮะ เรียบร้อย แต่บ้านของฉัน พังหมดเลย เสียใจด้วยนะเจนนิเฟอร์ แต่เธอมาอยู่ที่บ้านของฉันได้นะ
Okay.
ก็ได้ ไปบ้านของเธอกัน ที่นี่มันเจ๋งมันเหมือนกันใช่ไหมใช่เลย นี่มารู้จักเพื่อนของฉันสิ